เฮียอันนี้ดูมาจากในเฟซหรือใน TikTok คะ
เดี๋ยวเฟซนั่นแหละ TikTok ก็ได้ที่เปิดเจอเปิดเจอ
อ๋อในเฟซ อ๋อใน TikTok
ทีแรกดูนานแล้วบริเกียร์เราไม่พังก็ไม่สนใจ พอพังก็รีบมาดู มาเจอไอ้เกียร์ที่ว่านั่นมันไอ้นั่นนั้นน่ะ อ๋อครับผม พอดีเลย เลยนึกว่าไอ้ยังมีปะวะไอ้สภาพเนี่ยนึกอยู่ว่ายังมีแค่
เฮียเขาบอกว่าเกียร์ร้านเรานะคะ มีให้เลือกหลายลูกเลยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ลูกค้าจากสุพรรณบุรีนะคะ ตั้งใจเดินทางมาปิดเกียร์สิบน็อตนะคะ ลูกค้าลูกค้าเอาเกียร์แปดน็อตมา turn นะคะ อันนี้ลูกค้าก็มาเดินชมดูหม้อต้มนะคะ ลูกค้าก็บอกว่าหม้อต้มที่ร้านได้มาตรฐานนะคะ เห็นล้างของออกมาแล้วใหม่ ช่างก็บอกว่าไม่ครับ มันใช้ความร้อนนะคะ อันนี้ก็คลีนให้สะอาดเลย เกียร์ลูกที่เฮียเลือกก็คือสวยนะคะ มีเราทางเราเขียนวันที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือมีรับประกันนะคะ มีรับประกันทุกลูกนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ อุตส่าห์เดินทางมาปิดเกียร์ที่ร้านเรา ขับขี่ปลอดภัย แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ไว้ใจร้านเรา